สวัสดีครับ ผมนายณัฐพล หาสาร รหัสนักศึกษา หกสามหนึ่งสองสามสามสามศูนย์สามศูนย์สี่ จะมีความรู้เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า นะครับ โควิดมีหลายสายพันธุ์นะ หนึ่งสายพันธุ์อินเดียนะครับ อาการคล้ายหวัดธรรมดานะฮะ ไม่ค่อยไม่ค่อยสูญเสียการรับรส มีน้ำมูก เจ็บคอ ปวดศีรษะนะครับ สายพันธุ์อังกฤษคือสายพันธุ์สายพันธุ์อัลฟานะครับ มีไข้ ไอ เจ็บคอ หนาวสั่น อาเจียน ปวดเมื่อยตามร่างกายนะฮะ ปวดศีรษะ มีน้ำมูก ท้องเสียนะฮะ การรับรสผิดปกตินะครับ สายพันธุ์เบต้านะฮะ หรือสายพันธุ์แอฟริกา มีอาการเจ็บคอ ปวดศีรษะ ตาแดง นิ้วมือ นิ้วเท้าเปลี่ยนสีนะฮะ ปวดเมื่อยตามร่างกาย ท้องเสีย มีผื่นตามผิวหนังนะฮะ อีกสายพันธุ์คือสายพันธุ์ เอส นะครับ มีอาการไอต่อเนื่องนะฮะ หอบเหนื่อย ลิ้นไม่รับรส หายใจลำบาก จมูกไม่ได้กลิ่นนะฮะ ครับ ผู้ป่วยมีสามสีนะ มีอาการอย่างไรบ้างนะฮะ ผู้ป่วยสีเขียวนะ เจ็บคอ ไม่ได้ละ ไม่ได้กิน ไม่รู้รส ไอ มีน้ำมูก มีผื่น ถ่ายเหลว ตาแดงเนี่ย ผู้ป่วยสีเหลืองเนี่ย มีอาการแน่นหน้าอก ปอดอักเสบ หายใจลำบาก เวียนหัว ไอแล้วเหนื่อย อ่อนเพลียนะฮะ ผู้ป่วยสีแดงนะ หอบเหนื่อย หอบเหนื่อยหนักมาก แน่นหน้าอก หายใจเจ็บ อ่อนเพลีย ตอบสนองช้า รู้สึกตัว ไม่รู้สึกตัวนะฮะ วิธีป้องกันโควิด สิบเก้า นะฮะ เมื่อถึงบ้านนะฮะ ทำความสะอาดภายในรถทุกครั้งหลังใช้งานนะฮะ เก็บรองเท้าไว้นอกบ้านนะ ถอดหน้ากากอนามัยใส่ถุงให้มิดชิดและทิ้งลงในถังขยะนะฮะ กระเป๋าโทรศัพท์นาฬิกาแว่นตา ควรทำความสะอาดทุกครั้งนะฮะ ล้างมืออย่างน้อย ยี่สิบ วินาทีนะฮะ หก หลีกเลี่ยงการสัมผัสสิ่งของหรือนั่งเก้าอี้โซฟาก่อนอาบน้ำนะฮะ และไม่สัมผัสสัตว์เลี้ยงหรือบุคคลในบ้านก่อนอาบน้ำนะฮะ แล้ว สมุนไพรนะฮะต้านโควิด สิบเก้า นะ เคล็ดลับสมุนไพรนะฮะเช่นขิงมีประโยชน์ คือมีวิตามินมีวิตามิน A B และ C สูงนะฮะช่วยขับเหงื่อได้ดีนะฮะ ช่วยขับลมแก้ ไอได้ดีนะฮะบำรุงหัวใจ แก้จุกเสียดแน่นท้องนะฮะ วิธีทาน ขิงนะฮะสมุนไพรเพิ่มภูมิคุ้มกันต้านทานโควิดนะฮะ หั่นขิง หั่นขิงเป็นแว่นๆนะฮะประมาณ สี่ห้า แว่นนะฮะ เตรียมน้ำ ห้าจุดหนึ่ง ลิตรนะฮะ ตั้งไฟต้มไฟให้เดือดนะฮะใส่ขิงลงไปปิดฝาหม้อและปิดไฟนะฮะ แล้วทิ้งไว้ให้พออุ่นๆนะฮะ แล้วสามารถต้ม หรือ สามารถดื่มหรือจิบกินได้เลยทั้งวันเลยนะฮะ ครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ